สวัสดีครับ
พี่วิทยานะครับใช่ไหมครับวิทยานะครับโอ้โหท่าน
ครับ ครับ
พี่วิทยาเนี่ยมาไกล
อืม
จากตจวนะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังจะขี่กลับประมาณกี่โลครับพี่
ประมาณร้อยโลครับ
โอ้โห ซึ้งใจเนอะ
อืม
เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยพอดีผมอยู่ร้านพอดีเจอพี่เขาบอกว่าพี่ครับทำไมเลือกซื้อที่ร้านผม
ครับ
แล้วก็ต้องขี่กลับไกลขนาดนี้
ครับ
ไหนลองบรรยายนิดนึงพี่
ตั้ง คือตั้งใจมาซื้อเลยที่ร้านเนี่ยเพราะว่าดูจากงานมอเตอร์โชว์นะฮะดูจากงานมอเตอร์โชว์ตั้งใจจะมาซื้อที่นี่
ที่นี่โดยเฉพาะเลยเหรอพี่โอ้โห
ใช่ครับเออว่ามีเรื่องการประทับใจเรื่องการบริการเออกับของแถมที่ได้รับ
ครับ โอ้โห
เต็ม
แต่แม็กนะพี่นะ
สุดเต็ม max สุดยอด
คือไอ้เรื่องของแถมเนี่ยมัน basic และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถที่ผมขายเนี่ยคือทั่วประเทศก็มี
ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ความจริงใจที่ผมมีให้ต่อลูกค้าทุกท่านนะครับ คือผมเนี่ยจะเน้นบริการ
ครับ
มันแตกต่างกันอยู่ที่ตรงนี้
ครับ
สินค้าเนี่ยจริงๆว่าพี่เวสป้านี่มีทั่วจริงๆนะเพราะว่าโรงงานที่ผลิตคือที่เดียวกันก็คือเวียดนามเนาะพี่เนาะโอ้โหผมก็ซึ้งใจมากนะครับ
เหมือนกัน ใช่ครับ
เจอลูกค้าเมื่อกี้แบบโอ้โหบอกว่าผมก็ตกตกใจนะนึกว่าแกจะ
ครับ
ครับ
ทุกกระบะกลับอะไรเงี้ยแกบอกเดี๋ยวขี่กลับร้อยโล
ครับ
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 โอ้โห เราก็แบบยิ่งแกบอกว่าเฮ้ยดูจาก YouTube แล้วก็ follow Face เราอยู่
ครับ
นะครับ ช่อง YouTube ก็ follow นะครับ ยิ่งซึ้งใจเลยก็บอกว่าขอถ่ายคลิปด้วยความประทับใจนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวส่งให้แกดูนะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ผมขอบคุณพี่วิทยามากนะครับแล้วก็
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องมากนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ผม
พี่ขอบคุณ
ครับ
นะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรหรือติดขัดอะไรนะ
ครับขอบคุณครับ
ทีมงานผมพร้อมต้อนรับเสมอนะครับมีอะไรคุยไลน์กันได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ได้ครับ ครับ
ครับผม
ติดต่อได้หมดครับ ยกเว้นตอนที่ผมหลับครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีทุกคนนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ